สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน โอ้ กล้อง <laughs> กล้องทำไมสั่นทุกคนนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด ขอให้ปาฏิหาริย์นะครับและสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอประคำเตือนกันก่อนนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์นะครับ โดยใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับนำมาคำนวณนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ การคำนวณและการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับนะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เผื่อนะครับ ถ้าคิดว่านะครับผมพูดมากนะครับก็ปิดเสียง เนาะนะครับ หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับเนาะผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ และก็ผมไม่ได้การันตีนะ ว่ามันจะมาตามที่ผมวิเคราะห์นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นหลักร้อยนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งมันเข้านะครับ ผมจะนำมาวิเคราะห์ต่อ บางคนงงนะครับ ถ้าไม่ได้ติดตามสูตรอ่าถ้าไม่ได้ติดตามการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ สูตรไม่เข้า แต่ผมทำไมให้ตัวรองเป็นหนึ่งสี่แปดนะครับ และผมทำไม ให้เลขแปดตัวเดียว นะครับ วันสรุปทำไมผมให้เลขแปดตัวเดียวนะครับ ถ้าผมจะเอ่ยทั้งหมดมันก็จะยาวนะครับ คลิปก็น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับ นี่เห็นนะ หลักร้อยเห็นไหมครับ ผมวงให้เลขแปดตัวเดียวนะครับ ผมตัดสินใจว่าให้เลขแปดตัวเดียวแปดมาเฉย น่าจะเป็นความฟุกก็ได้นะครับ ถ้าใครคิดว่าฟุกก็แล้วแต่นะครับ ฟุกก็ฟุกตามนั้นแหละ นะครับ เห็นไหม ถึงแม้มันไม่ชน <laughs> มันชนหกนะครับ แต่ผมไปชอบเลขแปดเพราะหกผมติดดับนะครับ วันนี้เรามาดูกันจะนำไปประกบเลขดับนะครับ ถ้าโชคมาวาสนาดีนะครับ ถ้าบุญมีต่อกันนะครับ ต้องเดินต่อต้องเป็นเหมือนที่ผมพูดนะครับ เนาะ ถ้าไม่เป็นก็ผมก็ออกตัวไว้ก่อนเสมอแหละนะครับ ผมไม่ใช่ ผู้อย่างรู้นะครับ ผมทำตามสูตรเนาะ แปด นะ <coughs> แปดหกเจ็ดนะครับผมมันจะเรียงหรือเปล่า งวดวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย หก เจ็ด นะครับมันอาจจะตัวเล็กนะครับเพราะผมอยากให้เห็นภาพรวมเนาะ แปดครับ อืม ชนเลขหกแต่ผมไม่ให้เลขหกนะครับเพราะหกติดดับ ผมผมไปเชื่อดับมากกว่างวดงวดที่ผ่านมานะครับเห็นไหมเราก็วิเคราะห์ก็กลายเป็นเข้านะครับนี่เห็นไหม มาดูกันผมจะใช้ชุดเดิมนี่แหละครับถ้ามันไม่ชนหรือว่ามันมีอะไรแปลกๆเป็นตะเงียดตะเงียดแต่ผมจะบอกนะครับมันเป็นน่าสงสัยแบบเอ๊ะมันจะหลุดเนี่ยนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาเห็นไหมผมคิดว่าหกมันติดดับมันก็ไม่มามันก็ไม่มาจริงๆนะพี่น้องนะครับมาไล่กันก่อนนะครับ จากสองสูตรแรกนี้ นะครับจากสองสูตรนี้เออนะ สูตรนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับผมจะไม่คำนวณอีกนะเพิ่งหลุดผมเพิ่งหลุดสูตรละงวดผมจะยังไม่ตัดทิ้งนะครับมันมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับต้องฟังการวิเคราะห์ไปนะครับ อ่า สี่ ห้าหก แปด เก้านะครับบางคนชอบสูตรชอบการคำนวณให้ดูนะครับก็ไปดูตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับผมบอกไปแล้วทั้งสองสูตรเนี่ยว่ามันคำนวณยังไงนะครับ สูตรที่สอง ไหนล่ะ ห้า สอง หก สาม ศูนย์ เห็นคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับถ้าคิดว่าจะตามแค่สองสูตรหรือเลือกสูตรไหนสูตรหนึ่งก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่หลุดไม่ได้บอกว่ามันจะเข้าต่อผมทำตามสูตรนะครับนะอย่าโทษกันนะอ่าและสูตรนี้สูตรพื้นฐาน งวดที่แล้วนะครับ หนึ่งสี่แปดมาจากสูตรนี้ผมนำไปเทียบชนกับเลขดับหลักร้อย นะครับเดี๋ยวมาดูสูตรนี้ นี่ เห็นไหมเข้าเข้าหลุดหลุดแต่ผมยังคิดว่ามันน่าจะมาเพราะมันหกตัวนะครับ แปดหกเจ็ดเนาะ ใช่ไหมล่ะแปดหกเจ็ดกับแปดเจ็ดหกมันคิดว่าผมกลัวผมจำสับกัน อ่าแปดหกเจ็ด ขีดไปพี่น้องแปด อืม วันที่หนึ่ง เมยอนะครับ หกห้า ลุ้นกันทุกคนลุ้นกันจะไปต่อไหม สูตรการคำนวณนะครับไปดูของวันที่วันที่หนึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับวันที่หนึ่งธันวาของปีที่แล้วนะครับผมคำนวณให้แล้วเนาะ <coughs> งวดนี้นะครับ สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง จะมาต่อไหมนะครับ จะมาต่อหรือไม่ ไหนล่ะ อ่า นี่นะ ขีดใส่นี่นะครับ ช่องนี้นะ สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง แมนบอสาม ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง จะสังเกตได้นะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ผมจะวิเคราะห์แบบนี้นะ งวดเมื่อกี้ที่มันเข้าแปด งวดที่ผ่านมา สองสูตรนี้ชนเลขหก ผมมาเทียบใส่ชุดสูตรใหญ่ผม ไม่มีเลขหก ไม่มีเลขหกครับ เห็นไหม แล้วไปเทียบกับดับ ดับหกนะครับ มันเหลือตัวไหน ทีนี้ถ้าไม่มีเลขหกใช่ไหมล่ะ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ไปเทียบดูนะครับ เหลือแค่หนึ่ง สี่ แปด นะครับ เหลือแค่หนึ่ง สี่ แปด ถ้าใครฟังมันจะรู้ว่าที่มามันคือยังไงนะครับ ผมเทียบก่อนอันดับแรก เทียบเอาแค่สองศูนย์นี้ก่อนนะครับ ถ้ามาก็จ๋าไปเลยไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากนะครับ มันอยู่ที่แต่ละงวดแหละ อ่ะ ห้าครับ ตัวแรก หกมีไหม หกครับ แปดมีไหม ไม่มีครับ เก้ามีไหม ไม่มีครับ ห้ากับหกมีไหมในสูตรนี้ครับ มีครับ นี่ครับ ห้ากับหกมีครับ และก็ศูนย์กับเก้า แปด ไม่มี นะครับ เก้ามีสูตรหนึ่ง และก็ศูนย์ ไอ้เอกเก้าก็มีมาตัวหนึ่งเห็นไหม โยงกันเห็นไหมครับ เก้าก็มีมานี่เห็นไหม แล้วก็ศูนย์ก็มีมานี่ เห็นไหม หนึ่งไม่มี หนึ่งมีตัวเดียวโดดๆนะครับ หนึ่งมีตัวเดียวโดดๆ สี่ ห้า หก ห้า หก สี่มีตัวเดียวโดดๆ ห้ามีสอง หกมีสอง แปดมีตัวเดียวโดดนะครับ เก้ามีสอง ศูนย์มีสอง ฉะนั้นนะครับ ถ้าจะลอง ปึ๊บ เก้า ศูนย์ นี่ครับ กระบวนการคิดของผม แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเหมือนผมไหม ไม่รู้คนอื่นจะทันไหม นะครับ เด่นคือห้ากับหก มาเทียบหลักร้อย ดับ ดับหลักร้อยครับ ดับหนักคือดับขาด งวดที่ สี่สิบเจ็ด ศูนย์ สูตรแรกเนี่ย งวดที่ สี่สิบเจ็ด นะ ที่ผมเขียนไว้นี่ว่าผมลืมขี้เกียจนับใหม่ สูตรที่สอง ดับห้า สูตรที่สาม สาม สูตรที่สี่ แปด สูตรที่ห้า นะครับ สาม จะอยู่ต่อหรือเปล่านะครับ ปีหกห้า ยังไม่เคยหลุดแม้แต่สูตรเดียว แม้แต่งวดเดียวด้วยนะครับ เผื่อใจไว้นะครับ เดินดีใช่ว่าจะเดินดีต่อนะครับ เดินดีใช่ว่าจะเดินดีต่อ มีโอกาสหลุดได้ทุกเมื่อนะครับ ศูนย์ห้าสามแปด ครับ ชนกันสองสูตรคือเลขสาม ศูนย์ห้าสามแปด ศูนย์ ห้า ครับไปแล้ว ศูนย์ ห้า ครับไปแล้วนะครับถ้าผมตัดนำมาตัดดับเนี่ยผมจะไม่ขีดลงในนี้นะบางคนไม่ชอบดับนะครับก็จะดูได้ในหน้านี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขีดใส่กระดาษทำใส่กระดาษให้ นะ ดูนะครับ ไม่รู้ใครใครทำบ้านเนี่ยเสียงดังเลยนะครับ คนทุกท่าน มา ดับ ตอนนี้มันไปแล้วนะดับนะ ไหนล่ะ ศูนย์ ห้า สาม แปด ศูนย์กับห้าไปแล้วครับเหลือแค่นี้ครับ หกเม็ดเดียว ตัวเด่น ลองมาเก้าครับ สงสัยจะเป็นเลขคู่งวดนี้นะครับคอยดูนะงวดเมื่อกี้ผมก็บอกว่าเป็นเลขคู่ผมว่างวดนี้ก็น่าจะเลขคู่อีก ทุกคนรอดูนะถ้าสมมติว่าไม่ชอบนะผมคิดว่าเลขคู่ผมเดานะครับผมเดาว่าเลขคู่ตอนนี้นะครับตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ หก นี่ว่ากันไปตามสูตรนะครับไม่ไม่ได้ไปเทียบอะไรอีกนะตัวรองคือเลขเก้าครับ ถ้าว่ากันตามสูตรซึ่งไม่ได้การันตี ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีฟันไม่มีอัด นะครับ ห้าติดดับ กับศูนย์นะครับถ้าใครไม่ชอบหกกับเก้าก็ห้ารองศูนย์ เข้าใจไหมครับถ้าไม่ชอบหกกับเก้าก็คือห้ารองศูนย์มีโอกาสเข้าอีกเหมือนเดิมครับแต่ไม่รู้จะตัวไหนละสี่ตัวเนี่ย นะครับก็โอเคนะครับผมนะ นำไปประกบกับชุดอื่นก็ได้เช่นว่าเลขตารางก็มีอ่าเลขตารางมี นะครับ มีตัวไหนอ่ะ ไม่มีนะสองตัวเนี้ยผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้สุดเอาให้สุดมีไหมเก้ากับหกนะครับรู้แต่มันเออนี่ไง มีเก้าครับ อืม แต่ไม่มีหก เห็นไหม ผมถึงบอกว่าเลขตารางงวดนี้มันอาจจะเข้าแค่สองตัวนะครับแต่ผมไม่ได้ตัดกำลังใจใครนะ เออไอหลักร้อยมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับห้ากับศูนย์ไม่มีเลยในเลขตารางเนี่ย นะครับ ตัวรองมันก็คือเลขเก้าที่โผล่มา เนี่ยเก้า เนี่ย นะครับผมถึงบอกว่าระวังเลขตารางงวดนี้นะครับอย่าไปร้อยเปอร์เซ็นต์กับมันนะครับเพราะมันยังไม่ออกผลและ คือมันมันแค่ตีคู่ข้างๆเพื่อนมา แต่มันไม่ได้เข้าล็อกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเข้าล็อกเลยเห็นไหมเจ็ดแปดสอง นะครับผมก็ใส่หลักร้อยเลยนะครับ อืม <coughs> วันนี้ ไม่เข้ามันอยู่เลขเก้า เป็นตัวรอง นะครับมีแค่เก้าที่เข้าแล้วก็เก้าเป็นตัวรองเนาะก็อย่างว่านะครับมันแล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบสูตรไหนนะครับ ประเด็นสำคัญมันนะครับของคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่หลักร้อยนะทุกคนนะ อ่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ ขอบพระคุณที่เสียสละเวลารับชมรับฟังครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ